ครับต่อไปนี่จะเป็นวิธี การวางแบบนะฮะตัดผ้า นะตามรูปนี้นะเผื่อตามรูปในหนังสือนะครับ ตอนแรกเราวางแผ่นหน้าก่อนนะครับ วางแผ่นหน้าก่อน แผ่นหน้าระวังเวลาพับผ้านะฮะอันนี้คือด้านริมผ้า ด้านริมผ้านะฮะ ริมผ้าจับให้ริมผ้าเท่ากันทั้งแผ่นบนแผ่นล่างนะฮะ จับให้เท่ากัน เสร็จแล้วเราวางแผ่นหน้าก่อน วิธีวัด เราจะต้องหาฉากอันนี้ผมตัดแบบออกมาแล้วนะฮะตัดแบบจากที่สร้างออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเส้นฉากนะฮะ เส้นฉากคือเส้นกลางตัว เราวัดจากนี่มาหาจุด4ได้เท่าไหร่เราก็วัดดู นี่ประมาณ5 นิ้วครึ่ง เราก็วาง ให้ห่างริมผ้ามานิดนึงนะฮะ ไม่ต้องไปชิดริมผ้านะฮะบางทีบางผ้ามีถ้ามันผ้าบางรุ่นมียี่ห้อ ก็อย่าให้โดนยี่ห้อนะฮะ ทีนี้เราก็วางนะฮะ อันนี้ประมาณ5 นิ้วครึ่ง ด้านบน ก็ต้อง5 ครึ่งตามด้านล่างก็ต้อง5 ครึ่งตาม นะฮะถ้าวางเอียงอย่างนี้ไม่ได้นะผิดนะฮะผิดตัดกางเกงแล้วจะเบี้ยว ต้องให้ได้เกณฑ์ผ้าเขาเรียกเกณฑ์ผ้านะฮะ เหมือนกันเวลาสร้างบ้านเราต้องมีลูกดิ่ง มีระดับน้ำนะฮะ ผ้างานผ้าก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีเกณฑ์ผ้า เวลาใส่ผ้าตัดผ้าออกมามันจะบิด มันจะมีความรู้สึกว่าใส่ไม่สบาย เหมือนกางเกงที่ วางผ้าแบบไปไม่มีเกณฑ์ผ้านะใส่แล้วจะบิดนะฮะเนี่ยเราก็ดูนะวิธีเช็ค ก็คือตรงนี้เท่าไหร่ไปหาริมผ้า ตรงนี้ ก็ต้องเท่ากันไปหาริมผ้าข้างบนก็ต้องเท่ากันไปหาริมผ้าเช็คที่3ตำแหน่งอันนี้ผมเช็คได้แล้วนะฮะ เช็ค3ตำแหน่งนะฮะ เราได้3ตำแหน่งปุ๊บเราก็ล็อกเลย ล็อกเข็มหมุดกัดไว้ อันนี้แบบไม่มีจีบนะแบบไม่มีจีบ เข็มหมุดกัดไว้ไม่ต้องไปกัดเยอะ กัดไม่ต้องไปกัดชิดริมด้วยนะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ขีดเส้น เท่าแบบ ขีดเส้นเท่าแบบนะฮะ เท่ากระดาษที่เราตัดออกมา เท่าแบบที่เราตัดออกมานะครับก็เดี๋ยวเราจะเผื่อต่างหากแต่เราต้องขีดเส้นเท่าแบบก่อน เวลาวางผ้าให้วางด้านในนะอันนี้คือผ้าด้านในนะฮะ ผ้าด้านในนะ ไม่ใช่ไปวางด้านนอกนะฮะต้องวางด้านในเราจะขีดเส้นด้านในเอา เราขีดเส้นแบบได้ปุ๊บ ทีนี้วิธีเผื่อผ้าเราก็ดูตามหนังสือนะฮะเผื่อตามตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้แล้วปลายขาเราเผื่อ2 นิ้วครึ่ง แล้วก็วัดมา2 นิ้วครึ่งตามหนังสือตามหนังสือ หนังสือไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป อยากได้ ให้ติดต่อมานะเนี่ยนี่เส้น A นะตีเอียงออกไป จะเก็บข้างก็บอกว่าให้เผื่อ3/4เราก็วัดมา3/4ตลอดแนวเลยนะฮะ แล้วเราก็ขีดจะเก็บข้าง อันนี้ผมมันรู้แล้วจังหวะมันรู้ก็เลยไม่อยากวัดแล้ว ตรงนี้ต้องเอียงออกเสมอนะฮะข้อสำคัญ ตรงนี้นะฮะอย่าลืมนะ ต้องเอียงออกเสมอนะฮะบางคน ตัดแววไปอย่างนี้นะไม่ใช่นะผิดนะอันนี้ผิดนะฮะเพราะเวลาพับผ้าขึ้นมา มันจะเล็กกว่าได้ตรงนี้นี่ก็เหมือนกันนะเอียงออก ต่อไปเอว3/8เราวัดมา3/8แล้วก็เผื่อไป ต่อไปซิปหน้า1 นิ้วครึ่ง ต้องตีเอียงออกเสมอนะ ดูสังเกตตรงนี้นะฮะ ผมไม่ต้องตีเอียงออกเสมอ จากนี้นะฮะเดี๋ยวดูตามรูปนะ แล้วตีเอียงออกเสมอ แขนไอ มีจีบไม่มีจีบเผื่อเหมือนกันนะ พอได้ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบ นี่เลยเนี่ย ปึ๊บนี่เผื่อนิ้วครึ่งก็ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกมา ไม่มีจีบไม่มีจีบเผื่อเหมือนกันนะ เผื่อเหมือนกันเลย ครูจะวางแบบไม่มีจีบให้ดูเฉยๆส่วนมีจีบก็เหมือนกัน นะ สังเกตดีๆนะตรงปลายขาผมจะเอียงออกนะครับ นี่เอียงออกนะฮะ แล้วก็ตรง จุด7ที่ด้านเป้าด้านเอวของแผ่นหน้าต้องเอียงออกเสมอ ทำไมต้องเอียงออกเดี๋ยวได้เห็นภาพนะครับ นี่ก็ตัดตามพอดีตั้งแต่ A ไปหาจุด4นี่เราจะไม่เผื่อ ตามหนังสือก็ไม่เผื่อนะฮะ ห้ามเผื่อนะครับ บางคนหวังดีประสงค์ร้ายไปเผื่อให้เรียบร้อย หลายคนครับรู้สึกผมนี่หวังดี ไปเผื่อให้ เนี่ยทำไมต้องเฉียงออกนะฮะเพราะเวลาเราพับ เนี่ยมันจะออกมาเท่ากัน บางคนตัดตรงไปอย่างเงี้ยไม่เอียงออกปุ๊บเวลาเราพับจะเห็นภาพนะอ้าวแหว่ง ไม่ถึง มันเข้าขอบไม่ได้ไม่ถึงมันเข้าขอบไม่ได้ <laughs> นี่เดี๋ยวดูนะทุกคนต้องตีเฉียงออกนะ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้ถึงจะถูกนะถ้าตัดตรงๆไปเป็นอย่างนี้ผิด ยกตัวอย่างนี่ถ้าอย่างนี้ผิดแบบไม่น่าให้อภัยเลย <laughs> แต่ก็มันก็แก้ได้นะ แต่พยายามไม่ต้องงานแก้ไม่ต้องทำเอาเอียงออกไว้ก่อนนะครับ ต่อไปวิธีวางแผ่นหลังนะ นี่แผ่นหน้าได้แล้วนะต่อไปวิธีวางแผ่นหลัง วิธีวางแผ่นหลังนะฮะก็เหมือนกันริมเจอริมเหมือนกัน กางเกงไม่มีจีบหลักการเดียวกัน หลักการเดียวกันนะฮะ หลักการเดียวกัน ทีนี้เราก็วัดเหมือนกัน นี่จุดกลางตัวของเขาอยู่ตรงนี้3ตำแหน่งเหมือนเดิม เราก็วัดให้เหลือจากริมผ้าลงมา8 นิ้ว 3 4วัดตรงข้างบน ให้8 3 4วัดตรงข้างล่าง8 3 4ให้มันได้ฉากให้มันได้เกณฑ์ผ้าเนี่ย1 2 3พอได้เกณฑ์ผ้าแล้วปุ๊บ ล็อกเลยทีนี้เข็มหมุดล็อก อย่าไปบางคนไปล็อกชิดอย่างนี้นะไม่เอาไม่ได้ผิดนะเพราะว่าเวลาเราขีดเส้นเราจะขีดยาก เราขีดเส้นเท่าแบบเราจะขีดยากนะฮะ ล็อกให้ห่างเส้นห่างริมมา บางคนกลัวกระดาษมันกระเด้งโอ้ไม่ต้องไปกลัวเลยมันทำให้เราทำงานยากนะฮะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ แผ่นหลังผมจะใช้สีแดงนะ วิธีเผื่อผ้าแผ่นหลัง เราก็ขีดเส้นเท่าแบบก่อนข้อแม้คือต้องเท่าแบบ ขีดเส้นเท่าแบบ ขีดเส้นเท่าแบบไปเลยปื๊ดนะ เสร็จแล้วเราก็เผื่อตามหนังสือเหมือนเดิม ปลายขา2 นิ้วครึ่ง ดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะไม่ไปดูเองนะ หรือทำให้มันแบบเร็วๆเอว38อีนี้เอียงออกนิดนึงข้อแม้เอียงออกนิดนึง ตะเข็บข้าง3/4 3/4อันนี้ก็ต้องเฉออกนะฮะต้องเฉออกเพราะอันนี้มันเฉลงนี่ต้องเฉออกนะฮะ เอวข้างบนวิธีเผื่อผ้าด้านหลังตรงเป้าเนี่ย ตรงเอวนิ้วครึ่งตรงเส้นสะโพก3/4ตรงเป้าครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราก็เผื่อให้ได้ตามรูปในหนังสือนะฮะ ตรงนี้ตะเข็บข้างตะเข็บใต้ขาครึ่งนิ้ว แล้วก็เผื่อมาเลย ปึ๊บไอ้ตรงนี้เป็นแหลมๆนะฮะต้องตัดทิ้งนะฮะนี่ ดูตามหนังสือมันจะมีบอกนะให้ตัดทิ้งหน่อยหนึ่งนี่ นะห้ามตัดแหลมไปอย่างนี้นะผิดนะฮะ เวลาตัดผ้า อันนี้เป็นแบบไม่มีจีบนะ ก็ตัดมาเนี่ยดูตรงช่วงเป้านะ บางคนตรงนี้ไม่ตัดทิ้งนะฮะมันจะเวลาไปเย็บแล้วมันจะไปกองเต็มเลย ทุกคนจะต้องตัดมุมตรงนี้ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ย ต้องตัดมุมนี้นะฮะเนี่ยตัดทิ้งเลยตรงนี้ ออกมาแบบนี้นะฮะเนี่ยไม่เอาต้องตัดทิ้งทุกคน ไม่เอาเต็มเต็มอย่างนี้ไม่ได้ผิด โอเคนะครับขอบคุณ <coughs>